สวัสดีครับ มอเตอร์เดรนน้ำทิ้งทำงานตลอด เครื่องซักผ้าซัมซุง สิบเอ็ด กิโล รุ่น ดับเบิลยู เอ สิบสาม อาร์ สาม MOTOR DRAIN NON STOP การซ่อมต้องใส่รองเท้าและห้ามเปียกน้ำ เพราะอันตรายอาจถึงชีวิต การทำต้องระวังเรื่องสายพาน เพราะถ้าเกิดผิดพลาดอาจทำให้นิ้วมือขาดได้ ขั้นตอนการตรวจเช็คให้จับเครื่องซักผ้านอนลง จากนั้นกดปุ่ม power ให้กดปุ่ม power เพียงปุ่มเดียวเท่านั้น ทันทีที่กดปุ่ม power ไฟ เอ ซี เส้นหนึ่งก็จะถูกต่อเข้ากับสาย common ซึ่งเป็นสายสีเหลือง ใน Samsung จะใช้สายสีเหลืองเป็นสาย common ตัดต่อโดยใช้รีเลย์เป็นสะพานไฟครับ หลังจากกดปุ่ม power เพียงปุ่มเดียวแล้ว ให้สังเกตดู ถ้ามอเตอร์เดรนน้ำทิ้งไม่ทำงาน มันจะอยู่เฉยๆ แต่ถ้าทำงานมันจะดึงคันเกียร์ออก พร้อมดึงลูกยางเปิดน้ำทิ้ง เพื่อให้น้ำไหลทิ้งออกมาที่ท่อน้ำทิ้ง ถ้ามอเตอร์เดรนน้ำทิ้งไม่ทำงาน ก็แสดงว่าเป็นที่มีอะไรมาอุดลูกยางทำให้ปิดไม่สนิท ก็ให้ถอดท่อน้ำทิ้งออก แล้วใช้คีมดึงสิ่งแปลกปลอมออกมา เช่นเหรียญขอบยกทรง หรือมีตะอันมาเกาะที่ลูกยางทำให้ปิดน้ำไม่สนิท ก็ให้ถอดลูกยางออกมาทำความสะอาด นี่ก็คือลูกยาง อันนี้ก็เป็นเครื่องของ แอล จี อันนี้เป็นลูกยางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคันเกียร์ เวลามอเตอร์เดรนน้ำทิ้งทำงาน มันจะดึงคันเกียร์นี้ออกมา แล้วก็พร้อมปลดลูกยางอันนี้ออกมา ทำให้น้ำไหลทิ้งออกมานั่นเอง ถ้าตรงนี้มีอะไรติดก็ให้ใช้คีมดึงออกมา นี่เป็นขณะที่เราดึงจำลองโดยการใช้มือดึงคันเกียร์ออกมา เพื่อปลดลูกยาง ก็จะเห็นว่าลูกยางได้ยุบเข้ามาทางนี้ เพื่อปล่อยให้น้ำไหลออกมาได้สะดวกนั่นเอง อันนี้ก็เป็นลูกยางของฮิตาชิ เมื่อเครื่องทำงานมันก็จะดึงลูกยางเข้ามาอย่างนี้เพื่อปล่อยน้ำให้ไหลทิ้งออกมาได้สะดวกนั่นเอง ถ้ามอเตอร์เดรนน้ำทิ้งทำงานในขณะที่กดปุ่ม power เพียงปุ่มเดียวก็แสดงว่าไตรแอกเดรนน้ำทิ้งช็อตที่ขา ที สอง กับ ที หนึ่ง หรือ ไอ ซี ยู เอ็น สองศูนย์ศูนย์สาม ซึ่งเป็น ไอ ซี Darlington ช็อตที่ขา output สำหรับในวงจรรุ่นนี้อยู่ที่ขา สิบสี่ จะมีการช็อตลง ground ที่ขา แปด ของ ไอ ซี ยู แอล เอ็น สองศูนย์ศูนย์สาม หรือ MCU ช็อต ในกรณีที่ MCU ช็อตก็ไม่สามารถซ่อมได้นะครับ ถ้าซ่อมได้ก็ซื้ออะไรมาเปลี่ยน เช่น Triac ยู เอ็น สองศูนย์ศูนย์สาม อะไรเหล่านี้สามารถหาซื้อมาเปลี่ยนได้ แต่ถ้าเป็น MCU ก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้ครับ ถ้าซ่อมไม่ได้ให้ซื้อแผงบอร์ดควบคุมมาเปลี่ยนใหม่ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย คลิปที่เกี่ยวข้องก็จะมีดังนี้ครับ ก็ให้เข้าไปที่ใต้วิดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่นะครับ คลิกเข้าไปก็จะเจอครับ เดี๋ยวตอนท้ายจะพาไปครับ อันนี้เป็นบอร์ดควบคุมเครื่องซักผ้าของ Samsung สิบเอ็ด กิโลรุ่น ดับเบิลยู เอ สิบสาม อาร์ สาม ไตรแอกเดรนน้ำทิ้งอยู่ตรงไหน อันนี้ก็คือมอเตอร์เดรนน้ำทิ้ง สายสีเหลืองก็คือสาย common หรือสายร่วมกับอุปกรณ์ที่เป็นไฟ เอ ซี ทุกตัว ส่วนสายสีดำก็จะเป็นสาย มอเตอร์เดรนน้ำทิ้ง ไหลขึ้นไปที่แผงวงจรนะครับ ให้ไล่เข้าไปที่แผงวงจรเจาะแผงออก จากนั้นก็อันนี้คือแผงควบคุมนะครับ ไตรแอก เข้ามาที่ขา ที สอง นะครับ แล้วก็จะช็อตลงขา ที หนึ่ง ครบวงจรกับสายไฟ เอ ซี อีกเส้น ทำให้ มอเตอร์เดรนน้ำทิ้งทำงานได้นั่นเอง ถ้า ที สอง กับ ที หนึ่ง ช็อตกันก็แสดงว่า ก็เป็นอันว่ามันจะทำงานทันทีที่กดปุ่ม power นั่นเอง ก็ทำการเปลี่ยนไตรแอกตัวเดียวก็เป็นอันว่า สามารถใช้งานได้ต่อ แต่ถ้าไตรแอกเปลี่ยนแล้วใช้ไม่ได้ผล หรือมันไม่ได้ช็อต ก็ให้ไล่เส้นทางกลับไปที่ขา gate นี่นะครับ สัญญาณไฟที่เขาจะมาสั่งมาจาก MCU เข้ามาที่ขา gate นะครับ แล้วก็ไล่เส้นทางกลับไป ไล่เส้นทางกลับไปที่ขา gate นะครับ มันก็จะไปผ่าน อาร์ ห้า ค่า หกร้อยยี่สิบ โอห์ม ศูนย์จุดสองห้า วัตต์นะครับ แล้วก็ไหลกลับไป แล้วก็ต้องทำการตรวจว่ามันช็อตมาจากทางไหนนะครับ มันจะอยู่เส้นที่หนึ่งเส้นที่สองเส้นที่สามนะครับ ขาด้านนี้เป็นขาด้าน output ส่วนขาด้านนี้เป็นขา input อันนี้คือ ไอ ซี ยู เอ็น สองศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ตัวนี้คือ ไอ ซี ยู แอล เอ็น สองศูนย์ศูนย์สาม เป็น ไอ ซี Darlington ด้านนี้คือ output ด้านนี้คือ input ขาแปดเป็น ground เส้นที่สามก็คือหนึ่ง สอง สามก็คือขาสิบสี่ ถ้าเอามิเตอร์มาจับขาสิบสี่กับขาแปด ถ้าหากว่าโอห์มต่ำก็แสดงว่าช็อตแล้วครับ เปลี่ยน ไอ ซี ตัวนี้ก็เป็นว่าจบ ในกรณีที่เปลี่ยนไตรแอกนะครับ ส่วนใหญ่แล้วไตรแอกจะเสีย ให้ไล่เป็นขั้นตอนมานะครับ เปลี่ยนไตรแอกก่อน จากนั้นก็มาวัดตรงนี้ ถ้ามันช็อตก็ให้เปลี่ยน ไอ ซี ยู เอ็น สองศูนย์ศูนย์สาม Input อยู่ฝั่งนี้ Output จะอยู่ตรงข้ามนะครับ มีทั้งหมดด้วยกันเจ็ดคู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หมายว่าเจ็ด Input แล้วก็เจ็ด Output นั่นเอง ไตรแอกเดรนน้ำทิ้งจะอยู่ Input ที่สาม แล้วก็จะไป สั่งงานที่ Output ขาสิบสี่ ให้ช็อตลง ground นั่นเอง ถ้าเปลี่ยนถ้า ไอ ซี ตัวนี้เราวัดหรือเช็คแล้วไม่เสีย ก็ให้มาวัดไฟตรงนี้นะครับ ถ้ามีไฟ ห้า โวลต์นะครับ เข้ามาที่ขาสาม ก็แสดงว่า MCU ช็อตแล้ว ก็ไม่ต้องซ่อม ซื้อแผงบอร์ดควบคุมเปลี่ยนใหม่ได้เลยครับ ขาสามนะครับ จะไล่เข้ามา จะมาเข้าที่ MCU ครับ ถ้าหากว่า MCU ถ้าเรากดปุ่ม power ปุ่มเดียว มันสั่งไฟ ห้า โวลต์ออกมาได้ตรงนี้ นั่นก็หมายความว่า MCU ตัวนี้ช็อตแล้ว ก็ซื้อแผงบอร์ดเปลี่ยนใหม่ได้เลยครับ ที่ใต้วิดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่ครับ จากนั้นคลิกลิงก์ครับ จากนั้นก็คลิกคำว่าซ่อม จากนั้นก็เลื่อนลงมาครับ เครื่องซักผ้าฝาบนสองครับ คลิกเข้าไปครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาครับ จากนั้นก็คลิกตรงนี้ครับ มอเตอร์เดนน้ำทิ้งตลอด ก็จะมีวิดีโอให้ท่านชมและข้อมูลให้ท่านอ่านที่นี่ สำหรับตอนนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ